สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ อี พี นี้จูนพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ณ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ อี พี นี้เราจะมาดูกันว่าเซลล์ขายรถแต่ละบูธของที่นี่นะคะ เขามีวิธีการมูยังไงให้ยอดขายปังๆบ้าง เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อเอิงค่ะ
เป็นเซลล์อยู่ที่บูธอะไรเอ่ย
อ่า ตอนนี้อยู่ที่บูธ Honda ค่ะ Honda Automobile ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มาร่วมเป็นเซลล์ในการออกบูธที่งาน
ใช่ Motor Expo ค่ะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ทีนี้ค่ะก็เลยอยากจะสอบถามว่าเวลาที่เราเป็นเซลล์แล้วอีกอย่างเนี่ยมางานใหญ่ทั้งทีที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นะคะ คู่แข่งก็ต้องเยอะมากๆเลย ทีนี้ก็เลยอยากจะสอบถามว่าเรามีเคล็ดลับมูมูยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยจบยอดแบบปังๆนะคะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเป็นคนที่มูอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่ไหนดีก็คือไปหมด
อ่า
ก็แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะนับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วเนาะ
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้เวลาที่ต้องการที่จะแบบปิดยอดขายแบบแบบด่วนแบบเร่งด่วนเนาะ เอาง่ายๆให้ลูกค้าลื่นๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์เนาะสวดมนต์ก่อนนอน
อ่า
แผ่เมตตา แล้วก็หนึ่งอย่างเลยที่ทำมาตลอดเลยก็คือเวลาที่เราจะขอยอดอะค่ะเราอะจะงดเนื้อสัตว์เราก็ระบุไปเลยว่าเราอยากจะแบบงดเนื้อสัตว์เป็นเวลากี่วันนะคะแล้วก็ขอให้เป็นไปตามที่เราตั้งใจ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าแล้วอย่างงานนี้นะคะ
ค่ะ
Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เตรียมตัวมูมายังไงบ้างคะ
ก็สวดมนต์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ละเนื้อสัตว์ อย่างวันนี้ก็ละเนื้อสัตว์นะ แล้วก็บอกว่าขอให้มียอดจองทุกวันที่มาค่ะ
ค่ะ อ่า
วันนี้ก็มาเป็นวันแรก
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะวันแรก
วันแรกก็สามคันแล้วค่ะ
ว้าว คุณผู้ชม เป็นไงคะ การมูแบบว่าไม่ต้องพกอะไรเลยเนาะแค่การสวดมนต์เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็งดเนื้อสัตว์ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมเราอยู่ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ให้ทุกท่านนะคะที่กำลังสนใจรถยนต์ Honda ป้ายแดงนะคะ ก็มาดูได้เลยที่บูธ Honda Automobile ของเรานะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ หรือว่าใครที่พบเจอเอิงนะคะ ชื่อเซลเอิงนะคะ ที่บูธก็สามารถเข้ามาขอรายละเอียดได้เลยค่ะ ขอเฉยๆก็ได้ ถ้ายังไม่จองไม่ว่าอะไรค่ะ คุยกันก่อนเนาะ อยากจะได้รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรมาหาได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และบูธต่อมานะคะจูนมาอยู่ที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาสอบถามเซลล์ที่บูธนี้กันดีกว่าว่าเขามูกันยังไงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ปุยฝ้ายค่ะ จากเยอรมันออโต้พัทยาค่ะ
โอ้วันนี้นี่มาร่วมที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง
เอ็กซ์โปด้วยค่ะใช่มาทุกปีเลย
เลยนะคะ มากี่วันแล้วคะ
วันนี้วันวันที่สามแล้วค่ะ
ค่ะโสภิรัชญาพามูมาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะ ก็เลยอยากจะสอบถามพี่ปุ้ยฝ้ายว่าเวลาเราจะจบยอดรถกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เรามีวิธีการมูยังไงบ้างเอ่ย
อย่างที่หลักๆเลยอะค่ะฝ้ายก็จะมีแบบไปสักลายมือมาใช่
สักลายมือเหรอคะไหนคะยังไงเอ่ย
อันนี้ก็คือ
อ๋อ
ลายมือเราอาจจะแบบเอ่อแบบเหมือนแบบมีลายมือมีแบบมีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนไปเสริมดวง แล้วก็แบบสักลายถุงมืออะไรอย่างเงี้ยด้วยถุงทองอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
จริงๆก็มีแบบเอ่อไปหน้าหน้าทองด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีไปเสริมหน้าด้วยค่ะ
โอ้ เหรอคะ
แล้วก็หลักๆเลยแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ ก็คือกำไรจะใส่กำไรด้วยคือเวลาค้าขายเราเป็นเซลล์เนาะจะได้แบบค้าขายได้กำไร
กำไล แล้วหลังจากที่เรามูมาหลายอย่างเลยเนี่ยผลเสียงตอบรับมันเป็นยังไงคะแบบลูกค้าโอเค happy แล้วก็จบยอดกับเราเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเวลาเราคุยกับลูกค้าเรามั่นใจไหม
อ่า
เวลาขายรถสเปคเราแม่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลักๆเนี่ยเอ่อฝ้ายก็จะเหมือนกับว่าก่อนก่อนที่จะมีการขายอะไรเงี้ยอาจจะมีการแบบมีท่องมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ยท่องอะไรเหรอแบบ
ก็จะมีณชาลิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าประมาณนั้นแล้วก็แบบสีลิปที่ทาวันนี้เราถูกโฉลกกับสีอะไรสีแดง
อ๋อ โอเค แล้วนี่คือสีอะไรเอ่ย
อันนี้สีเป็นสีแบบออกแดงชมพูนิดนึงค่ะ
อืมค่ะ
ใช
ทั้งหมด่ทั้งมวลนี้ก็คือช่วยในเรื่องของค้าขายแล้วก็ความเมตตา
ใช่ใช่ค่ะ ความเมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าจะได้เมตตาเราแล้วก็ซื้อรถกับเรา
ค่ะ อืมแล้ววันนี้เนี่ยมามาวันวันนี้เป็นวันที่สามของการจัดงาน
สามใช่ค่ะ
แล้วจบได้กี่คันแล้ว
ก็จริงๆ ขอยอดจองแค่วันละคันก็ได้ค่ะ ก็ดีแล้ววันนี้ก็ได้สามคันแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากๆเลยสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ปุยฝ้ายค่ะช่วยฝากบูธของ บี เอ็มดับเบิลยูรวมไปถึงฝากตัวเองด้วย
บีเอ็ม ดับเบิลยูด้วยค่ะ ได้ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นไหน หรือว่าอยากจะทดลองขับ หรือว่าอยากจะสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษ Request ปุยฝ้ายได้นะคะ ปุยฝ้ายมาจากเยอรมันออโต้ค่ะ ยินดีให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่ปุยฝ้ายด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสัมภาษณ์แต่สุภาพสตรีกันมาแล้วนะคะคราวนี้เรามาสัมภาษณ์สุภาพบุรุษกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณพี่อะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อชื่อหนุ่มครับ
คุณพี่หนุ่มเป็นเซลล์อยู่ที่บูธ
ครับ เอ็ม จี ครับ
บูธ เอ็ม จี นะคะในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เนาะ
ครับ
ปีนี้นี่คือมาครั้งนี้มาที่เนี่ยมากี่วันแล้วคะ
เอ่อวันนี้วันแรกครับ
มาวันแรกเลยทีนี้ก็เลยอยากจะสอบถามว่าพี่หนุ่มคะพี่หนุ่มแบบมีเรื่องมูมูอะไรเกี่ยวกับในการที่จะช่วยในเรื่องของการค้าขายรถของเราบ้างคะ
เอ่อก็มีบ้างครับจริงๆจะถามว่ามูไหมถ้าเป็นเซลล์ทุกท่านก็น่าจะรู้ดีอะนะครับว่าเอ่อถ้ามาขายรถที่งาน
ค่ะ
Motor Expo เนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องมีการไปไหว้ศาลตายาย
อ่าของประจำ Impact เมืองทองธานี
ใช่ครับผมใช่ครับวันนี้ก็ตอนมาก็มีโอกาสไปไหว้ขอพรครับ
ค่ะ อ่
ก็ได้มาวันนี้หนึ่งจองครับ <laughs> โอเค
อ๋อ มาวันแรกพอไปไหว้ศาลตายายปุ๊บได้หนึ่งคันเลย เพราะฉะนั้นเหลืองานอีกประมาณ สิบ วันใช่ไหมคะ ประมาณเกือบสิบ วันเนาะก็อาจจะได้มากกว่านั้นอีกทวีคูณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ หวังว่าครับ <laughs> หวังว่าครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้พี่หนุ่มนะคะ ช่วยฝากบูธของ เอ็ม จี แล้วก็ฝากตัวเองให้กับผู้ชมที่กำลังสนใจรถยนต์ เอ็ม จี ในงาน Motor Expo หน่อยค่ะ
ได้ครับเอ่อตัว เอ็ม จี ปีนี้เราก็มีเปิดตัวรถใหม่อะนะครับ ซึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าเป็น เอ็มจี
ค่ะ
โฟร์ ครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าทุกท่านสนใจหรือยังไงก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เดินมาหาผมหนุ่มก็ได้นะครับ <laughs> ก็ยังมาอีกครับ ยังมาอีกครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
อีกสักบูธหนึ่งก็แล้วนะคะ จนมาอยู่ที่บูธของ Porsche ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะสอบถามหน่อยค่ะว่ามูยังไงที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยปิดยอดกับเราเร็วๆอะคะ
จริงๆก็มีหลายอย่างค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของโทรศัพท์เราก็จะมีในส่วนของพวก wallpaper
อ๋อค่ะ
ที่มู แล้วก็บางทีก็จะมีบทสวดใน wallpaper ด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ไปอย่างเช่นเอ่อมูก่อนเข้างาน
อา
อย่างเช่นหลวงพ่อทันใจ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าไปไหวก่อนหน้านี้ก็อาจจะไปพม่า <laughs> แล้วก็มีพวกลงนะอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อย
อืมค่ะแล้ว มีลงนะด้วย หมดหรือยังคะ
สักลายมือด้วย
มีการสักลายมือด้วย แล้วมีแบบเครื่องลงเครื่องรางอะไรงี้ไหม
พอมีค่ะ
เป็นอะไรเหรอ
ไม่ได้ค่ะความลับ
อ๋อบอกไม่ได้ ความลับพอที่อะไรที่บอกได้ก็บอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วหลังจากที่เราเนี่ยได้มูสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่พี่บอกมาแล้วเนี่ย หลังจากที่มูแล้วแล้วมาที่งาน Motor Expo ขายได้ทั้งหมดกี่คันแล้ว
ก็ตอนนี้สามคันค่ะ
สามคันมากี่วันแล้ว
ก็สามวันค่ะ
สามวันคุณผู้ชม รถ Porsche นี่ราคาไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณพี่ช่วยฝากถึงบูธ Porsche ในงาน Motor Expo รวมไปถึงฝากถึงตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสมมติว่าสนใจนะคะ อยากชมรถ Porsche นะคะ เรามีให้เลือกรถตั้งหลายรุ่นนะคะ มีทั้งรถที่สามารถรับรถได้เลยหรือสั่งจองรถอนาคตนะคะ
อา
สามารถเข้ามาชมได้ที่บูธ Porsche นะคะ หรือมาติดต่อที่แนทได้นะคะ ของ Porsche ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิธีการมูของพี่เซลล์แต่ละคนแต่ละบูธนะคะ แต่ละแบรนด์ที่จูนพาคุณผู้ชมไปสอบถามกันมา หวังว่าคุณผู้ชมเองนะคะ ก็คงจะได้เคล็ดลับจากพวกพี่ๆเขาไป adapt ในการใช้ชีวิตของตัวคุณเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ โสภิรัชญาพามูต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ เพราะว่างาน Motor Expo ของเราเนี่ยยังมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะณ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ คงจะมาเที่ยวชมงานกันเยอะๆ แล้วก็สนุกกับงาน Motor Expo กันด้วยนะคะ และหวังว่าโสภิรัชญาพามูคงจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ